เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยครับว่า ต้องซื้อฮะต้องซื้อเลยซื้อเลยครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ที่ content creator ทั้งหลายแหล่ควรจะต้องมีนะครับนั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะวันนี้ไมโครโฟนที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Rode Wireless Go 2 นั่นเอง
Give me that microphone.
นี่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Rode Wireless Go เนี่ยเขาเคยออกตัวนี้มาก่อนนะครับเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเป็นเวอร์ชันแรก Rode Wireless Go นะครับซึ่งเจ้าเวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับจะมี1ตัวส่งและก็1ตัวรับแบบนี้นะฮะนี่นะครับส่วนเวอร์ชัน2เนี่ยนี่ครับ RodeWirelessGo 2เนี่ยนะครับก็จะมี2ตัวส่ง และ1ตัวรับแบบนี้นี่ครับ นี่2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงแน่นอนครับว่าเห็นด้วยตาเนี่ย มองก็รู้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้า Rode Wireless Go 1เนี่ยมี1ตัวส่ง1ตัวรับนะครับแล้วก็ Rode Wireless Go 2เนี่ยมี2ตัวส่ง1ตัวรับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มีเจ้า Rode Wireless Go เวอร์ชันแรกเวลาเราจะใช้งานอย่างเช่นเราจะต้องไปใช้สัมภาษณ์ใครสักคนหนึ่งนะฮะ มันก็จะเกิดปัญหานิดนึงก็คือ มันไม่สามารถที่จะติดไว้ที่เสื้อได้นะครับก็ต้องดึงออกมาแล้วก็ ตัวพิธีกรเองก็ใช้นะครับแล้วก็ยื่นไปให้กับผู้ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่อะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่า เอาไปติดที่คนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็พูดให้เสียงดังขึ้นมาหน่อยนี่นะครับประมาณนี้ ก็จะ ใช้งาน ลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่พอเป็น Rode Wireless Go 2เนี่ยนะครับพอมี2ตัวส่ง1ตัวรับแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้การทำงานที่แบบว่าจะต้องมีการสัมภาษณ์กันหรือว่าเป็นมีพิธีกร2คนเนี่ยก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเวอร์ชัน2เนี่ยออกมาได้แบบโอ้โหประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเรามาดูของในกล่องกันบ้างนะครับว่าเมื่อแกะมาแล้วเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเจ้า Rode Wireless Go 1เนี่ยก็คือแกะมาก็อย่างที่เห็นครับมีนี่นะครับ1ตัวส่ง1ตัวรับนะครับแล้วก็มี สาย TRF 1 เส้นนะครับนี่แล้วก็มี Dead Cat นะครับหรือบางคนจะเรียกว่า Wind Muff Wind Shield ก็สุดแท้แต่นี่ฮะมี2อันนะครับแล้วก็มีสาย USB C นะครับอีก2เส้นนะครับก็เอาไว้ชาร์จ นะฮะแล้วก็มีซองแบบนี้ 1 อันนะครับส่วนเจ้า Rode Wireless Go 2 นะฮะก็นี่ ปึ๊บ3ตัวนี้นะครับก็คือ2ตัวส่ง1ตัวรับนะครับแล้วก็มีสาย TRF ซึ่งไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะไม่ได้เป็นแบบขดๆแบบนี้แล้ว นะครับจะเป็นสายแบบ เนี่ยแบบนี้ดัดได้เนี่ยแบบนี้ ก็ดีนะฮะ ดีเลย เวลาใช้เนี่ยมันก็เราก็สามารถดัดดัดดัดให้มันแบบไม่เกะกะได้นะครับ แล้วก็มี Dead Cat 3 อันนะครับ นี่แล้วก็มีซองเป็นยาวๆแบบนี้ใส่ได้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีสาย USB-C ให้ 3 เส้นนะครับ ก็เอาไว้ชาร์จ เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็เอาไว้ Connect กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูข้อแตกต่างกันบ้างนะครับ ว่าเจ้า Rode Wireless Go 1 กับ Rode Wireless Go 2 เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกกล่องกันเลยฮะ สำหรับคุณที่ เป็นแบบผมอะ่ะคือเป็นโรคจิตที่แบบว่าเวลาซื้ออะไรมาแล้วเนี่ย เราก็จะชอบเก็บกล่องไว้นะครับ ซึ่งเจ้า Rode Wireless Go 1 เนี่ย กล่องคือแบบพอแกะออกมาแล้วเนี่ยพอเนี่ย มันเก็บได้แบบสวยงามอะ่ะ แล้วเวลาแกะคือแบบมันเนี่ยมันมีเป็นกระดาษปรุๆแบบนี้แล้วแกะออกมาปุ๊บ คือมันก็ดูแบบเรียบร้อยอ่ะดู ไม่ฉีกขาดนะฮะ เนี่ยแต่พอไปเป็น Rode Wireless Go 2 คือ ด้านบนนี่คือติดกาวมาแบบหนาแน่นมากครับ คือต้องแกะจนขาดเท่านั้นเนี่ยผมแกะซะขาดเละเทะไปหมดเลยนะฮะ ก็เลยทำให้คนที่โรคจิตอย่างผมที่แบบชอบเก็บกล่องเนี่ยมันจะแบบ รู้สึก fail fail นิดนึง แต่ก็ไม่เกี่ยวกับการใช้งานนะฮะอ่ะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เจ้า Dead Cat หรือ Wind Muff Windshield เนี่ยนะฮะ คือเวอร์ชั่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นเขี้ยว แบบนี้ครับเนี่ยเป็นเขี้ยวใช่ไหมแล้วเวลาติดเนี่ยมันก็เอาไปแบบเอาเขี้ยวเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ ซึ่งมันก็อยู่นะครับ แต่ว่าแค่แบบสะกิดหน่อยเดียวตึ๊กตึ๊กตึ๊ก หลุดแล้วนะครับ ซึ่งมันมีปัญหากับหลาย ๆ คนนะครับ ที่แบบว่าเวลาเอาไปใช้แบบอย่างเช่นแบบ ไปถ่ายแถวๆทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องมีลมพัดใช่ไหมฮะแล้วพอติดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เดินเดินเดินไปแล้วแบบหันซ้ายหันขวาหน่อยเดียวมันก็หลุดหายไปนะฮะ ก็เป็นปัญหาอย่างมากนะครับในเวอร์ชันแรก ซึ่งตอนแรกออกมาเนี่ยแบบโอ้โห คือผมซื้อมาผมแบบชอบมากเลยนะแบบเฮ้ยมันมีไอ้ขนขนนี้ด้วยเว้ยโหดีเลยแต่ปรากฏว่าพอไปใช้จริงอ่ะมันหลุดได้ง่ายๆเลยนะฮะหลุดได้บ่อยหลังๆเลยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ แต่มาเวอร์ชันนี้ครับเขาแก้ไขมาด้วยไม่เป็นเขี้ยวล็อกและไม่เป็นเขี้ยวล็อกนะฮะจะเป็นแบบเป็นเกลียวเป็นเหมือนเกลียวอ่ะนะฮะให้กดลงไปแล้วก็หมุนนี่กดลงไปแล้วก็หมุนปุ๊บคราวนี้ล็อกอยู่เลย จับอย่างนี้ก็ไม่หลุดนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้โหดีงามมากนะฮะถือว่าดีงามมากๆ ก็จะทำให้คุณที่ จำเป็นที่ต้องออกไปใช้ตามทะเลหรืออะไรที่มันมีลมแรงๆเงี้ยก็จะใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่หลุดแล้วเนี่ยฮะโอ้โหแบบไม่มีทางหลุดเลย เพราะมันเป็นเกลียวล็อกนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีมาให้ 3 อัน ก็คือมี spare อันนึงนะครับเผื่อหายแล้วก็มี 2 อันสำหรับติดที่ตัวส่งนะฮะนี่สิ่งที่แตกต่างกันอีกนะครับ นั่นก็คือ เจ้า Rode Wireless Go 1 เนี่ยนะฮะเขาเคลมไว้ที่การส่งสัญญาณเนี่ย 70 เมตรในแนวตรงนะครับในแนวตรง แต่ว่าเจ้า Rode Wireless Go 2 เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าส่งสัญญาณได้ไกลถึง 200 เมตร นี่โอ้โห ไกลมากนะฮะซึ่งเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย มันไม่มีใครเลยที่แบบว่าจะสัมภาษณ์กันแล้วแบบยืนไกลกันแบบ200 เมตรอ่ะ ไม่น่าจะมีนะฮะไม่น่าจะมีนะฮะส่วนใหญ่ก็ เนี่ยอยู่ห่างกล้องสักประมาณเต็มที่ก็เอาสัก3 เมตรไปประมาณนี้นะฮะแต่ว่าก็ทำมาแบบนี้ก็ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีแล้วก็ ถึงแม้ว่าทั้ง2ตัวเนี้ย นะครับจะส่งสัญญาณด้วยความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ก็ตามนะฮะแต่ว่าเจ้า Rode Wireless Go 2 เนี่ยจะมีอานุภาพ ร้ายแรงกว่าจะทะลุทะลวงกว่าเพราะเป็นการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลซีรีส์4ส่วนเจ้า Wireless Go เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นซีรีส์3นะครับเดี๋ยว เราจะลองไป test กันนะครับว่าการส่งสัญญาณเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเวอร์ชันแรกเนี่ยก็ถือว่าส่งสัญญาณได้ดีอยู่แล้วนะครับส่งสัญญาณได้ดีอยู่แล้วเพราะ เวลาที่ผมเอาไปใช้ด้านนอกคือ outdoor เนี่ยก็ไม่เคยเกิดปัญหาเรื่องของ สัญญาณหายหรือสัญญาณขาดอะไรนะครับยิ่งพอมาเป็นการส่งสัญญาณเป็นซีรีส์4แบบนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องเอาไปทดลองกันหน่อยว่ามันจะดีขนาดไหนนะฮะและน้ำหนักตัวฮะนี่ หนักเพียงแค่32 กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วกับเวอร์ชันแรกก็น้ำหนักไม่ต่างกันเท่าไหร่ น้ำหนักเบาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวรับและตัวส่งนะฮะน้ำหนักตัวหนึ่งก็32 กรัมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่เราเอามาติดเสื้อนะฮะซึ่งปกติผมก็ใช้ประจำอยู่แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะนี่ติดแบบนี้เข้าไปปุ๊บหรือบางครั้งผมก็ติดที่ กระเป๋าเลย แบบนี้ก็ได้อึ๊ดนี่ นะครับแล้วก็ข้อดีของเจ้า Wireless Go 2 เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับด้วยการ Connect กับ ซอฟต์แวร์นะครับโปรแกรม Rode Central นะครับซึ่งจะทำให้ มันเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซตค่าต่างๆนานานะครับซึ่งเจ้า Rode Wireless Go 1 เนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเจ้า Rode Wireless Go 2 นะฮะนั่นก็คือ ตัวส่งเนี่ย มันสามารถ record ได้เป็นแบบ stand alone เลยคือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ มีตัวรับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียบกับกล้องหรืออะไรเนี่ย ตัวของมันเนี่ยเปิดเครื่องปุ๊บสามารถ record ได้ทันทีนะครับหรือเราจะตั้งค่า ให้มัน backup นะครับโดยการที่ถ้าเกิด ตัวรับไม่ได้เปิดเนี่ย มันก็จะไม่อัด แต่เปิดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันก็จะ record backup เข้าไปไว้ในตัวมันนะครับซึ่งมันสามารถบันทึกได้ยาวนานถึง48ชั่วโมงนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครจะเซตค่าเป็นแบบเปิดปุ๊บอัดได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้สำหรับคุณที่จะเอาไป บันทึกเวลาแบบประชุมหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนี่นะฮะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้า Rode Wireless Go 2 เนี่ยก็คือมันสามารถบันทึกได้ ทั้งแบบโมโนและสเตอริโอนะครับก็คือมันสามารถบันทึกแบบรวมเสียงก็อย่างเช่นนะครับพิธีกร2คนเวลาบันทึกเนี่ยมันก็จะบันทึกเป็น แถบเสียงเดียวกันรวมมาเลยนะครับอันนี้เป็นแบบปกติซึ่งปกติเนี่ยเจ้า Rode Wireless Go 1 ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมีตัวเดียวใช่ไหมฮะ แต่ Rode Wireless Go 2 เนี่ยมันสามารถที่จะนอกจากจะรวมเสียงกันแบบนั้นแล้วได้ก็ยังจะสามารถแยกเสียงนะครับโดยการที่ ตัวหนึ่งเนี่ยจะบันทึกไป อยู่ลายซ้ายนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็จะบันทึกไปอยู่ในลายขวาซึ่งการบันทึกแบบนี้คุณสามารถ นำไปแก้ไขได้นะครับก็คืออย่างเช่นแบบ เวลาพิธีกร1กับพิธีกร2เนี่ย หรือพิธีกร1สัมภาษณ์ ผู้มาให้สัมภาษณ์เนี่ยเสียงแบบมันไม่เท่ากันเราก็สามารถเข้าไปปรับในโปรแกรมได้หลังจากเราปรับเพิ่มเสียงอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามา merge กันนะครับเอามารวมกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ ทำให้เราสะดวกในการทำงาน ทำให้เราสามารถแก้ไขได้ในการทำงานนั่นเองนะฮะนี่เป็นข้อดีนะครับเอาละฮะเมื่อเราได้เจ้า Wireless Go 2 มาแล้วนะครับหลังจากแกะกล่องมาแล้วเนี่ยอันดับแรกเราควรจะต้องทำยังไง มาดูกันครับ หลังจากที่เราได้เจ้า Rode Wireless Go 2 มาแล้วนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องทำครับก็คือ เข้าไปใน เว็บไซต์ของ Rode นะครับ rode.com เข้าไปปุ๊บพอเข้าไปเสร็จแล้วครับ เราก็เข้าไป Register ก่อนนะครับก็ไปสมัครปุ๊บพิมพ์ชื่อนามสกุลใส่อีเมลอะไรเข้าไปหลังจากเรา login register เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการ register new mic นะครับก็คือเป็นการลงทะเบียนไมค์ที่เราซื้อมานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิด ปกติแล้วเนี่ยเจ้า Rode Wireless Go เนี่ยมันมีรับประกันอยู่แล้ว1ปีแต่ถ้าเกิดเราลงทะเบียนในเว็บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น2ปีนะฮะจะกลายเป็น2ปีด้วยกันก็ทำการลงทะเบียนเสร็จให้เรียบร้อยนะฮะนี่ครับอย่างตัวอย่างของผมก็จะมีเจ้า Rode Wireless Go 1นะครับลงทะเบียนไว้แล้วแล้วก็ Rode Wireless Go 2นี่ครับก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็ประกันผ่านไปไปดาวน์โหลดฮะนี่เลือกที่ Rode Central นะครับเพื่อที่เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมก็เลือกเอาครับว่าใช้ Mac หรือว่าใช้ Windows นะครับก็ใส่อีเมลให้เรียบร้อยแล้วกดดาวน์โหลดตึ๊กเข้าไปนี่ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้โปรแกรม Rode Central หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเปิดมาไม่มีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ทำการเอาเจ้า Wireless Go 2 นะครับ ทั้งตัวรับตัวส่งเนี่ยเสียบเข้าไป พอเสียบไปปั๊บเนี่ย ถ้าหากเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่านะครับ มันจะอัปเดตให้คุณเองอัตโนมัตินะครับ ก็นั่งรอแป๊บเดียวนะครับ อย่างตอนนี้ก็คือเป็น 1.6.0 นะครับ เสร็จแล้วมีอะไรกันต่อครับ นี่หน้าปรับแต่งครับ ก็จะมีตั้งค่า backlight จะเปิดหรือจะปิด ถัดมาเป็น gain mode นะครับ gain mode ก็คือระดับความดังความเบานั่นเอง ถ้าเป็น Rode Wireless Go 1 เนี่ย ก็คือจะมีการปรับได้แค่ 3 ระดับ แต่ Rode Wireless Go 2 ครับ สามารถปรับได้ถึง 10 ระดับด้วยกัน นี่นะครับก็เราก็เลือกเอาว่าเราถนัดแบบไหน ความดังจะเอากี่เดซิเบล นี่ครับ แล้วก็โหมดที่เราจะบันทึกจะให้มัน merge เสียงเป็น mono ไปเลยนะครับ รวมเสียงกันมา หรือจะเป็น split นะครับ ก็คือแยกซ้ายขวาก็มาตั้งตรงนี้ นี่ฮะ นี่แล้วก็ safety channel นะครับ ก็คือเวลาเราบันทึกแบบ merge แบบรวมเสียงมาแล้วเป็น mono เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการแยกบันทึกด้านซ้ายเนี่ยเป็นเสียงปกตินะครับ แต่ด้านขวาเนี่ยก็จะแบบหรี่ๆเบาๆหน่อยนะครับ เพื่อที่เกิดเวลามันมีปัญหาอะไรก็เอามาแก้ไขได้นิดนึงก็ยังดี นะครับ ถัดไปปุ่ม button จะให้เป็นอะไรนี่ครับ ก็เลือกให้เป็น backlight เนี่ยโชว์แบตเตอรี่โชว์สถานะนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อไปคราวนี้เสียบเจ้าตัวส่งกันบ้างนะครับ เสียบเข้าไปเลยฮะปึ๊บ เหมือนกันฮะ ถ้าเกิดเป็นเฟิร์มแวร์เก่าอยู่เนี่ย มันก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติ เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ นี่ นะฮะ อันนี้ในภาพที่เห็นเนี่ยคือมันของผมมีการบันทึกไปแล้ว นี่นะครับ อันแรกนี่ฮะช่องแรกนะครับ Record นะครับ มันจะมีให้เลือกแบบ Backup หรือจะเป็น Always นะครับ Backup เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันจะบันทึกนะครับ ก็ต่อเมื่อตัวรับเนี่ยเปิดเมื่อไหร่ปั๊บมันจะบันทึกทันทีเลยนะครับ จะบันทึกทันที ถ้าเป็น Always เนี่ยเปิดเครื่องที่ตัวส่งเนี่ยเปิดปุ๊บมันก็บันทึกให้อัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าใครจะปิดโหมดนี้ก็สุดแท้แต่นะฮะถัดไป นะครับเป็นช่อง pad นะครับ pad เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้กับไมค์ลาวาเลียก็คือไมค์สายที่เราเสียบเข้าไปกับเจ้า Rode Wireless Go เนี่ยนะฮะเสียบเข้าไปมันจะเป็นการตัดความไวของไมค์นะฮะนี่นะครับผมไม่ได้ใช้ก็ปิดไป ถัดไปครับนี่ฮะ LED จะให้เลือกเป็นแบบไหน เป็นแบบ Bright หรือเป็น Dim นะครับ ซึ่งจริงๆ บนตัวของมันก็กดได้อยู่แล้วนะครับ แล้วปุ่ม button จะให้เป็น mute หรือว่าไม่ทำอะไรเลย ผมก็เลือกเป็น mute แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วนี่ครับ ตรงนี้นะฮะที่เราตั้งไว้เนี่ยให้มัน record เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกแบบ Quality ที่แบบคุณภาพดีเลยเนี่ย มันจะบันทึกได้ 7 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเอา Quality ต่ำหน่อยนะครับ ก็จะบันทึกได้ 48 ชั่วโมงนะฮะ บันทึกมาก็จะเป็น ไฟล์แบบนี้อยู่ด้านข้าง เราก็สามารถกด Export ไปนี่ครับ สามารถเลือกได้ว่าจะให้ตั้งชื่อใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ จะ Export เป็น Wave หรือเป็น MP3 นะครับ นี่ นะฮะเลือกได้หมดนะครับ ต้องการความถี่เท่าไหร่นะครับ ต้องการกี่บิตนะฮะก็กด Export ไปตึ้ง แค่นั้นนะครับตัวส่งตัวที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ นี่แหละฮะ ก็คือการทำงานเบื้องต้นของเจ้า Rode Wireless Go 2 นะครับซึ่งเราต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับลงทะเบียนประกันนะฮะอะไรให้เรียบร้อยส่วนที่ตัวมันนะครับก็จะมีปุ่มต่างๆนานาซึ่งเราสามารถกดเพิ่มลดเสียงนี่ฮะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดเลือกแบบให้เป็นโมโนหรือสเตอริโอก็ได้เมื่อกด2ปุ่มพร้อมกันที่ตัวรับนะส่วนที่ตัวส่งไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับนี่มีช่องเสียบไมค์ลาวาเลียได้นะครับแล้วก็ช่องเสียบ USB-C เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบกันว่าการส่งสัญญาณของมันเนี่ยดีอย่างที่เขาเคลมกันไว้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับไป เอาละฮะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชายหาดเมืองพัทยาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหบรรยากาศ สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะเราจะมาทดสอบสัญญาณของเจ้า Rode Wireless Go 2 ว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ที่อยู่ในมือเนี่ยเป็น Rode Wireless Go 1 นะฮะโอ้โห อากาศ ร้อนมากเหงื่อเข้าตานะฮะ เราจะทดสอบเจ้า Rode Wireless Go 1 ก่อนเพื่อมาเปรียบเทียบกันกับเจ้า Rode Wireless Go 2 นะฮะแต่ที่ผมต้องถือแบบนี้นี่เพราะว่า เจ้า Dead Cat ของ Rode Wireless Go 1 เนี่ย มันติดไปแล้วเนี่ยแล้วเวลาหนีบที่คอเสื้อแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยมันจะหลุดง่ายมากก็เลยขออนุญาตถือแล้วกัน เราจะทดสอบในการเดิน ถอยหลังนะฮะแล้วหันหน้าเข้าหากล้องแบบนี้นะครับเพื่อทดสอบสัญญาณว่าที่เคลมไว้ว่า มันไกลได้ถึง70 เมตรเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะเริ่มเลยนะ ไปแล้วผมจะเดินถอยหลังนะ อ้าว ลืมกดนาฬิกา เดี๋ยว นี่ วัดระยะทางเลย70 เมตร นี่ฮะ ถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ บรรยากาศเมืองพัทยาตอนนี้ครับก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงวันนี้เนี่ยที่เรามาถ่ายเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหชายหาดเนี่ย คนจะเยอะมากนะครับแล้วยิ่ง ถมชายหาดเข้าไปแบบนี้ให้มันกว้างใหญ่แบบนี้โหคนจะมาเยอะมากนะครับมาเยอะมาก แต่ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยตั้งแต่โควิดรอบแรก นะฮะ โควิดรอบแรกเมื่อปีที่แล้วมาเนี่ย พัทยาก็เริ่มจะคนน้อยลงเพราะว่า ท่อง เที่ยวของ คือพูดง่ายๆว่า 50 ที่ต้อง ที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรประมาณนะ บินปิด ก็ หลายๆปิดต่อไปนะฮะ นี่ ตอนนี้ ไม่เรื่อยเรื่อย เรื่อย ถอยไม่เรื่อย ถอยไม่เรื่อยฮะ ตอนนี้ระยะทางประมาณ60 เมตร 10 เมตรแล้วนะฮะ ลมแรงนะฮะลมแรง เลยเจ้า Dead Cat ไปด้วยตอนนี้70แล้ว สัญญาณยังโอเคอยู่ใช่ไหม โอ้โห นะฮะ อันนี้ Rode Wireless Go 1นะฮะ อ้าวนี่ไง นี่ผมหลุดแล้ว คือ Dead Cat อ่อนมาก แค่ลมยังหลุดเลย นะฮะ นี่ ครับ มาเรื่อยๆฮะ มาเรื่อยๆไม่ถึงนะ ธุรกิจหลายๆอย่างนะฮะก็ปิดตัวไป บัดนี้นะฮะ ปีกว่า ปิดบางอย่างนะฮะที่ปิดตัวไปก็ไม่เลยนะฮะ ตอนนี้ ยิ่งอาการหนักนะฮะอาการหนักมาก โอ้ นี่ นะฮะ Wireless Go 1 100เอาละ กลับมาเรียบร้อย นี่แหละฮะ Rode Wireless Go 1ฮะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูเจ้า Rode Wireless Go 2 บ้าง ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเค เอาละครับตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Rode Wireless Go 2 เรียบร้อยนะฮะนี่ผมเอาติดที่คอเสื้อได้เลยเพราะว่าเจ้า Dead Cat เนี่ยมันล็อกอยู่แน่นอนไม่มีหลุดแน่นอนเอาละการทดสอบเหมือนเดิมผมจะเดินถอยหลังไปเรื่อยก็คือเดินหันหน้าให้กล้องนะครับแล้วจะมาดูระยะทางว่า มันไกลได้ขนาดไหนนะฮะเอาละฮะพร้อมแล้วไปได้เลยนี่ครับ ปึ๊บเหมือนเดิมฮะเดินถอยหลัง แล้วก็เดินก็คือเดินหันหน้าให้กล้องนั่นเองแต่ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ Rode Wireless Go 2 เคลมไว้ที่200 เมตรนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย Rode Wireless Go 1เนี่ย เดินไปได้ถึง100 เมตรนะฮะก็ยังสัญญาณยังดีอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งด้วยนะฮะสัญญาณก็เลยโอเค นะฮะแต่ที่ผมเลือกมาทดสอบที่ชายหาดเนี่ยเพราะว่ามันมีลมนะฮะมันมีลม ก็อยากจะใส่เจ้า Dead Cat เนี่ย แล้วก็ไปดูว่า มันเป็นยังไงนะฮะ มีเสียงพึบพับพึบพับไหม นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศตอนนี้ 5:22 นาทีนะฮะ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่นี่โอ้โหแดดกำลังใช้ได้นะฮะ ร้อนมากๆเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ ร้อน แต่ก็เริ่มมีคนที่มาเดินเล่นตามชายหาด เริ่มมานะฮะแล้วก็ คนที่มาวิ่งออกกำลังกาย เมื่อก่อนผมก็จะมาวิ่งที่นี่ฮะประจำ แต่หลังๆก็เริ่มขี้เกียจขับรถมานะครับก็ วิ่งแถวบ้าน แถวบ้านก็จะใกล้กับ อ่างเก็บน้ำมาบประชัน นะครับตอนนี้เรา ห่างมา80 เมตรแล้วฮะ80 เมตร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สัญญาณยังคงดีอยู่นะฮะ สัญญาณยังดีอยู่ โอ้โหร้อนใช้ได้เลยนะเนี่ย นะฮะ อากาศร้อน สุดๆด้านขวาก็จะมี ผ่านโรงแรมนะฮะนี่อามารี ถัดมาก็ฮอลิเดย์อิน นะฮะ แต่ไม่ต้องพูดถึงครับ เงียบสงบฮะช่วงนี้ โควิดรอบ3นะฮะ เล่นเอาเหนื่อยกันทุกคน ธุรกิจทุกอย่างในเมืองพัทยานะฮะ คือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เข้ามาพัทยา แล้วทำไมแบบไม่ทำธุรกิจ อะไรที่มันแบบ เอื้อกับนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยล่ะ นะฮะคือจริงๆแล้วในพัทยาของเราเนี่ยธุรกิจมันก็ไม่ใช่ว่า ทุกอย่างนะฮะที่จะ เอื้อกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียว จริงๆก็มีหลายธุรกิจที่มัน เอื้อกับนักท่องเที่ยวชาวไทยแต่ว่า ช่วงนี้โควิดนะเขาก็สั่งห้ามไปไหนต่อไหน ก็ คนไทยก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนไม่ค่อยอยากไปเที่ยวนะฮะ ประกอบกับ คนที่อาศัยในพัทยาเนี่ยที่ทำธุรกิจ กับคนไทยด้วยกันเนี่ยนะฮะ แต่ว่า วงจรนะครับ เมื่อ นักท่องเที่ยวไม่เข้ามา ในพัทยานะฮะเงินมันก็ไม่หมุนเวียน พอเงินไม่หมุนเวียนเนี่ย มันก็สะดุดกันไปหมด นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่180 เมตรนะฮะ ตอนนี้ถึงหน้ากาลิเวอร์แล้ว สัญญาณยังดีอยู่นะฮะ สัญญาณยังดีอยู่ โอ้โหร้อนจริงๆฮะเหงื่อไหลเข้าตาเลยอะ คือนี่ไกลมากนี่200 เมตรแล้ว200 เมตรแล้วนะผมหยุดแล้วกันนะฮะ สัญญาณยังคงดีอยู่นะฮะ แต่ผมไม่เชื่อฮะว่า จะมีใครที่ ยืนสัมภาษณ์กันแล้วไกลกันขนาดนี้ นี่แทบจะมองไม่เห็นตากล้องแล้วนะฮะมองไม่เห็นกล้องแล้ว ไม่น่าจะมีนะแต่เขาทำไว้มันก็ดีแหละมันก็ดีอ่ะ เอาละ กลับมาเรียบร้อยฮะโอ้โห เหนื่อยใช้ได้เลยคือจริงๆแล้วเนี่ย มันเดินแค่200 เมตรแค่นี้มันก็เนี่ยพอดีเลย เดินแค่200 เมตรมันก็ไม่ได้จะอะไรมากมายหรอกประกอบว่า แดดค่อนข้างแรงแดดค่อนข้างแรงก็ใส่หน้ากากด้วยนะฮะเป็นไงฮะสัญญาณด้วยความที่มันเป็นการส่งสัญญาณดิจิตอล 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ซีรีส์4มันจะทะลุทะลวงกว่าซีรีส์3ใน Rode Wireless Go 1นะเอาละฮะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ ทดสอบการรับสัญญาณ ของเจ้า Rode Wireless Go 1 และ 2 ให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็ เอาไปไว้เป็นประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะเรามีความจำเป็นต้องใช้ อะไรที่มันไกลแบบนี้ไหมถ้าจำเป็นต้องใช้แบบ ที่มันต้องทะลุทะลวงต้องไกลก็เลือก Rode Wireless Go 2 แต่ถ้าเกิดมี Rode Wireless Go 1 อยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้มีความจำเป็นว่าเอ๊ะเราจะต้องมีพิธีกร2 คนเราก็ยังใช้คนเดียวอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ สัมภาษณ์อะไรไกลกันขนาดนี้ก็ใช้ Rode Wireless Go 1 เหมือนเดิม โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบของผมนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าเจ้า Rode Wireless Go 2 เนี่ย ทำการส่งสัญญาณของมันเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะดีจริงๆนะครับส่งสัญญาณได้ไกลนะครับแต่ ถึงเวลาจริงๆอ่ะเราคงไม่ใช้ไกลขนาดนั้นแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเราคงจะอยู่ห่างกล้องเนี่ยน่าจะเต็มที่สัก5 เมตร ไม่เกินนี้แหละนะฮะหรือบางคนใช้เลนส์ tele อย่างประมาณแบบเลนส์70-200อะไรประมาณนี้นะฮะสูงไป200เพื่อต้องการให้หลังละลายก็ต้องอยู่ไกลๆอะไรนี้ก็ มันก็สัก10 เมตรได้ไหมก็โอเคนะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไกลถึง200 เมตรนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการส่งสัญญาณดีจริงๆถึงแม้ว่า เจ้า Rode Wireless Go เวอร์ชันแรกเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วแต่ก็พอมาเป็นเวอร์ชัน2เนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยครับว่าถ้าหากการใช้งานของคุณนะครับมีความจำเป็นจะต้องมีพิธีกร2คนนะครับหรือว่าการทำงานแบบของผมก็คืออย่างถ้าผมถ่าย แฟนอย่างเงี้ยนะครับโอเคแฟนก็ติดตัวหนึ่งปึ้งเข้าไปผมก็ติดตัวหนึ่งนะครับผมเป็นคนถ่ายผมก็มีการพูด insert เข้าไปด้วยนะครับมีการพูดตอบโต้กันต้องซื้อฮะต้องซื้อเลยถ้า มีพิธีกร มีผู้ดำเนินรายการ มากกว่า 1 คน ซื้อเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ Rode Wireless Go 2 นะฮะ ส่วนใครที่มี Rode Wireless Go เวอร์ชันแรกอยู่แล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ เราไม่ต้องใช้พิธีกร 2 คนนะ ยังมีพิธีกรผู้ดำเนินรายการคนเดียวอยู่เงี้ย ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะมันยังใช้ได้ดีแบบดีมากๆอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเกิดมีพิธีกร 2 คนนะครับ ก็ ทางออกครับ ก็คือขายเป็นมือ 2 ไป นี่ฮะ เอาละนะครับ วันนี้การแนะนำ Rode Wireless Go 2 ของผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ราคารู้สึกจะอยู่ที่ 11,990 บาท แต่ผมเนี่ยโชคดีว่า ซื้อตอนที่ออกมาวันแรกเลยมั้ง นะฮะ ออกมาวันแรก เขาทำโปรลด 1,000 บาทนะ 1,000 บาท ก็ซื้อมาในราคา 19,990 บาทนะครับ ผมไม่ได้ pre-order รู้สึกจะราคาไม่ถึงหมื่นมั้ง 9,000 เท่าไหร่สักอย่างเนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะ เอาละฮะ ฝากกดติดตามช่อง DJ Apple Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ในวงการยูทูบเบอร์ ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ